กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมช่อง changgrean channel วันนี้จะมาวาด Lechonk Pokemon หมูป่านะคุณผู้ชมเข้าใจมันคือตัวอะไรมันก็คือหมูป่านั่นเองนี่เดี๋ยวผมจะแปะภาพให้ดูแปะ เห็นแล้วใช่ไหมน่าจะต้องเห็นกันแล้วแหละ ถ้าไม่เห็นก็แปลว่าผมลืมตัดต่อนะครับแต่เปอร์เซ็นต์การลืมตัดต่อน่าจะมีเยอะน่าดู อันนี้ มาวาด Lechonk กันนะ อาจจะเป็นหมูป่าอ้วนตุ๊นะฮะ ใครที่เล่น Scarlet Violet ก็จะน่าจะรู้จักนะเพราะมันเจอเป็นตัวแรกๆเลยแหละมันจริงๆมันบังคับให้เจอเลยแหละนะ แต่ผมไม่ได้เล่นนะครับ เอา <laughs> นี่วาดไปจมูกมัน นี่เริ่มดูเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะ นี่เป็นรูปเป็นร่างมากๆเลยนี่ ลบขอบไปนี่ไหมมันดูเป็นรูปเป็นร่างชัดๆเลย นี่เป็นไง <laughs> ไม่สมส่วนเลย วัดนี่แล้วก็วาดวงกลมกลมดิกโอ้ยมันตัวอ้วนเกินไป มันโนโนโน ปึ๊บ นี่เป็นไงโอ้โหมันเอียงไปตรงนู้นเยอะเกิน จุบกับจุบตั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 บ นี่เป็นไงเหมือนมากๆเลยสิไหน เหมือนไหมเหมือนไหมแน่ จึ๊บ จึ๊บ แล้วก็ไงต่อนะแล้วก็งี้ แล้วก็ตามันแล้วก็วาดตา จึ๊บจึ๊บ โอ้โห มันแปลกๆนะจมูกใหญ่เกินไป แต่ช่างมันนะเราวาดฉบับ changgrean นะ แล้วก็ต้องวาดอะไรเกรียนๆเนาะ วาดแบบปกติไม่ได้โลกมันจะไม่จำนะครับคุณผู้ชมรู้จำไว้นะ วาดแบบปกติโลกไม่จำหรือต้องวาดแบบระยำ ระยำตำเปล จึ๊บ โอ้โหมันเบี้ยว โอ้ my god ทำไมมันเบี้ยวแบบนี้ มันต้องวาดจมูกใหม่หมดเลยอะ <laughs> จมูกนี่มันแปลกๆมากที่สุดละ นี่เราต้องวาดจมูกยื่นออกมาด้านหน้าแบบนี้ งบจึ๊บ เดี๋ยวไม่ใช่ตะกลิ่นต้องเป็นขีดออกมาแบบนี้ ยังลบก็ลดแปลงนิดนึง ซึบซึบแล้วก็วาดขีดออกมาอีกอันนึงจึ๊บ มันก็ดูดีกว่าตะกี้นิดนึงนะฮะ ตาก็อยู่บนเกินไปนะเมื่อกี้ แน่ฉบับขี้เกียจกว่าเดิม1,000,000%ขี้เกียจของต้นฉบับเยอะมากนะเพราะว่าเราวาดไม่กี่นาทีนะเขาน่าจะวาดไปชั่วโมงอ่ะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ได้เวลาลงสีแล้วนี่สีมันจะออกฟ้าๆนิดนึงนะเห็นแวบๆมันจะออกฟ้าๆม่วงนี่แหละ แล้วก็มันจะเข้มๆปังไปแต่มันจะเข้มน้อยกว่านี้นิดนึง ไป จึ๊บ นี่ขามันต่อมาเท้ามันก็เป็นสีชมพูหวานแหววเลย นี่วาดแบบไม่มีหลักการนะสนุกสนุกวาดแบบมันๆแล้วก็จมูกก็จะชมพูกว่าเดิมอีกนี่ นี่แล้วจมูกข้างในจมูกก็สีดำนะฮะ นี่ ข้างในตาก็สีน้ำตาลเข้มมากๆโอ้ย เดี๋ยวลดขีดแบ่งนิดนึงนี่เมื่อกี้เพิ่มขีดแบ่งนะถ้าสีเหมือนกันเราให้เพิ่มขีดแบ่งนะฮะ แล้วก็ใส่ตาเข้าไปนี่แล้วก็สีเหลือง สีเหลืองก็จะออกส้มๆนิดนึงนะฮะแล้วก็เป้งไป ต่อมาเราลืมสิ่งสำคัญที่สุดคือหน้ามันหน้าลายที่หน้ามันลืมไปเลย ก็ว่าอยู่เหมือนขาดอะไร เจ็บเจ็บ น้ำตาลอ่อนๆตรงนี้ ตึบตึบตึบแล้วก็ใส่ สีนี้อีก จึ๊บจึ๊บ เสร็จแล้ว lechonk ของเรานี่มันแตกต่างกับต้นฉบับมากเลยนะ ถ้าใครอยากเห็นนะต้นฉบับผมก็จะแปะรูปไว้ตรงนี้อีกทีนึงนะแปะ ผมน่าจะมองไม่เห็น เปี้ยงโอเค ได้แล้ว lechonk ของเรา ก็สำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปละบ๊ายบายก็ถ้าวาดไม่สวยก็ <laughs> ไม่ต้องนะไม่ต้องมาบอกว่าวาดไม่สวยแล้วพวกนี้นะ เพราะว่าผมตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้อยู่แล้วแหละว่ามันคือช่อง changgrean channel หรือว่าจะบอกก็บอกไปเลยก็ได้ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ ก็นะแค่ว่าอยากวาดรูปเล่นสไตล์ changgrean เฉยๆอยากวาดเป็น Pokemon อยากมีหัวข้อนิดหนึ่ง นี่ลายจมูกฟริ้งๆเลย โอเคก็สำหรับคลิปนี้จะจบจริงๆละก็บ๊ายบาย โอ้ยมันต้องอ้วนกว่านี้นิดนึงสิแปะ